ค่ะไปลงพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะคุณผู้ชมโดยเขามีการจัดประชุมคณะทำงานบริหารจัดการความเสี่ยงเพื่อดำเนินการวิเคราะห์โครงการจัดทำแผนของการบริหารความเสี่ยงของจังหวัดค่ะ นางสุนีบุตรพันธ์ค่ะหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมคณะทำงานบริหารจัดการความเสี่ยงจังหวัดลพบุรีที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรีโดยที่ประชุมนะคะได้รับทราบในเรื่องของการแต่งตั้งคณะทำงานบริหารจัดการความเสี่ยงจังหวัดลพบุรีและหลักเกณฑ์กระทรวงการคลังว่าด้วยมาตรฐานและหลักเกณฑ์ปฏิบัติการบริหารจัดการความเสี่ยงสำหรับหน่วยงานของรัฐปี 2562 รวมถึงแนวทางการบริหารจัดการความเสี่ยงสำหรับหน่วยงานของรัฐเรื่องหลักการบริหารจัดการความเสี่ยงระดับองค์กรทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้ตระหนักถึงความสำคัญของการบริหารจัดการความเสี่ยงในการดำเนินภารกิจองค์กรภายใต้สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงและความท้าทายต่างๆที่เพิ่มขึ้นซึ่งการบริหารจัดการความเสี่ยงจึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญต่อการบริหารเชิงยุทธศาสตร์ในการผลักดันให้การบริหารราชการส่วนภูมิภาคขับเคลื่อนไปอย่างมีประสิทธิภาพสามารถปรับตัวและตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้การบริหารจัดการความเสี่ยงยังเป็นกระบวนการสำคัญในการชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงที่จะส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานขององค์กรให้บรรลุตามเป้าหมายและยุทธศาสตร์ที่กำหนดจังหวัดลพบุรีจึงได้จัดทำแผนบริหารจัดการความเสี่ยงประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อให้ส่วนราชการบริหารราชการส่วนภูมิภาคใช้เป็นกรอบแนวทางการดำเนินงานด้านการบริหารความเสี่ยงให้เกิดผลสำเร็จเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นและส่งผลกระทบให้เกิดความเสียหายต่อองค์กรคณะกรรมการบริหารจัดการความเสี่ยงและประเมินผลการควบคุมภายใต้จังหวัดลพบุรีซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานให้สามารถนำไปเป็นกรอบแนวทางการดำเนินงานบริหารจัดการความเสี่ยงในหน่วยงานและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กรค่ะ